เที่ยวมาเขาก็มาแล้วเราก็ต้องบอกเขาว่าให้เขาระวัง ไม่ใช่ไปโกหกเขาว่าอากาศเชียงใหม่ดีแล้วให้รีบมามันไม่ใช่มันต้องบอกว่าปีเนี้ยมกราถึงเมษาเนี่ยอากาศเราไม่ดีแต่เราสามารถเที่ยวได้ เที่ยวแบบไหนเที่ยวแบบป้องกันตนเอง ไม่ใช่ว่าผู้สื่อข่าวไม่ได้อยากให้นักท่องเที่ยวมา แต่เราต้องคำนึงถึงประชาชนในพื้นที่ก่อน ทุกคนต้องมีสุขภาพที่ดีก่อนแล้วเราถึงจะต้อนรับนักท่องเที่ยวได้อย่างดีด้วยรอยยิ้ม ด้วยหน้าตาที่สดใส ไม่ใช่ว่าต้องมาใส่หน้ากากกันตลอดปีตลอดชาติแบบนี้ พ้นโควิดแล้วยังต้องมาใส่หน้ากากป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่เนี่ย คือเราต้องพูดความจริงกันอ่ะไม่ใช่โกหกกันไปวันๆอ่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่เป็นจังหวะที่นางสาวจินตนากิจมีผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์มติชนประจำจังหวัดเชียงใหม่เป็นตัวแทนของสื่อมวลชนเชียงใหม่ตั้งคำถามและข้อสังเกตเกี่ยวกับการพยายามปกปิดข้อมูลสถานการณ์และปัญหาเรื่องมลพิษหมอกควันและไฟป่าของหน่วยงานราชการจังหวัดเชียงใหม่และเรียกร้องให้มีการนำข้อมูลที่ถูกต้องตรงความเป็นจริงออกมาเปิดเผยเพราะเท่ากับเป็นการปกป้องดูแลประชาชนอย่างแท้จริงและขับเคลื่อนให้เกิดการแก้ไขได้อย่างตรงจุด ทีนี้พอคลิปเมื่อสักครู่ถูกเผยแพร่ออกมาก็ทำให้ผู้คนในสื่อสังคมออนไลน์ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับซึ่งหลายคนก็แสดงความขอบคุณนักข่าวที่กล้าพูดและกล้าที่จะตั้งคำถามในครั้งนี้ครับ ด้านนายนิรัตน์พงษ์สถิตถาวรผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ชี้แจงเหมือนกันนะครับว่าที่ผ่านมาก็ทำงานอย่างเต็มที่และยืนยันว่าไม่เคยโกหกครับรวมทั้งมีการแต่งตั้งตัวแทนสื่อมวลชนร่วมเป็นคณะทำงานด้านการประชาสัมพันธ์ด้วยโดยที่ไม่เคยไปบังคับการนำเสนอข่าว พร้อมกับยืนยันด้วยนะครับว่าไม่เคยจ้างผู้ใดมาทำสื่อประชาสัมพันธ์ครับ ทีนี้ถ้าไปดูสถานการณ์ในตัวเมืองเชียงใหม่เมื่อวานนี้พบนะครับว่าบริเวณตัวเมืองยังถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นควันจนมองไม่เห็นดอยสุเทพครับ ขณะที่ผลตรวจวัดคุณภาพอากาศก็สูงกว่า สองร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เลยทำให้คุณภาพอากาศอยู่ในระดับสีแดงหรือว่าส่งผลกระทบต่อสุขภาพ จังหวัดเชียงใหม่ก็เลยใช้วิธีขอความร่วมมือหน่วยงานรัฐและเอกชนทำงานที่บ้านหรือว่า work from home ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด เมษายนนี้ แต่เมื่อไปสังเกตที่ถนนสายเชียงใหม่หางดงเส้นทางหลักเข้าสู่เมืองสภาพการจราจรเมื่อวานนี้ยังคงหนาแน่นอยู่เลยครับ ด้านประธานสภาลมหายใจเชียงใหม่ครับและก็ภาคีเครือข่ายรณรงค์เลือกตั้งผู้ว่าเชียงใหม่ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศ work from home เหมือนกันนะครับว่าเป็นการใช้กฎหมายป้องกันที่ปลายเหตุพร้อมกับเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งผลักดันกฎหมายพรบอากาศสะอาดครับ
การตีความเรื่องนี้ปัญหาคือหนึ่ง เอ่อโอเค ถ้าประกาศวิกฤตอัคคีภัยไฟไหม้เนี่ย อันนี้โอเคเลย ก็ก็เอาเอาเอาไปดับ เอาเครื่องยนต์ไปดับ เอางบประมาณไปถมนะแต่ตอนนี้เรากำลังเจอวิกฤตเรื่องมลพิษฝุ่นควัน ที่เกิดจากไฟ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ไฟนะ ปัญหาอยู่ที่มลพิษที่มาจากควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันทับถมผู้คนอยู่แล้วต้องหายใจเข้าไปตรงนี้ต่างหาก ซึ่งเข้าใจว่าตอนนี้ยังไม่มีเกณฑ์ในการคิดว่าค่าเสียหายในการสูดลมหายใจมลพิษเข้าไปเนี่ยจะจ่ายยังไง
และแม้จะเผชิญกับฝุ่นควันอยู่นะครับ แต่ว่าจังหวัดเชียงใหม่ยังคงเดินหน้าจัดงานสงกรานต์ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ โดยมีการเร่งทำความสะอาดบริเวณเมืองบริเวณประตูท่าแพติดตั้งป้ายอุโมงค์เล่นน้ำและล้างถนนรอบคูเมือง อีกวิธีหนึ่งที่จังหวัดใช้ก็คือการฉีดพ่นน้ำขึ้นไปบนอากาศและต้นไม้ครับ แม้ว่าจะมีข้อมูลทางวิชาการจะระบุนะครับว่าวิธีนี้ช่วยลดฝุ่นได้น้อยหรือว่าอาจจะไม่ได้เลยแต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดเชียงใหม่ก็เชื่อว่าจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศและเป็นการทำความสะอาดเมืองช่วงเตรียมจัดงานเทศกาลสงกรานต์ได้ครับ